ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EngineAura ครับวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ BYD Seagull 2026 รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่กำลังเป็นที่จับตามองในตลาดทั่วเอเชีย โดยเฉพาะในประเทศไทยรุ่นนี้เป็น EV ขนาดกระทัดรัดที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนเมืองยุคใหม่อย่างแท้จริง ทั้งในด้านดีไซน์เทคโนโลยีและความคุ้มค่าของราคา เริ่มกันที่ภาพรวมของ Seagull 2026 นี่คือรถที่ถูกพัฒนาขึ้นจากแนวคิด Compact Smart EV หรือรถไฟฟ้าขนาดเล็กที่มีสมองกลอัจฉริยะ ดีไซน์ด้านหน้าให้ความรู้สึกโฉบเฉี่ยวด้วยไฟหน้า LED ทรงเรียวยาวกระจังหน้าถูกออกแบบให้เนียนไปกับตัวถัง ให้ภาพลักษณ์เรียบหรูแต่ดูทันสมัย เส้นสายด้านข้างของตัวรถให้ความรู้สึกคล่องตัวและสปอร์ตในเวลาเดียวกัน ส่วนล้ออัลลอยขนาดพอเหมาะช่วยเสริมบุคลิกความปราดเปรียวของรถคันนี้ได้อย่างลงตัว ด้านหลังติดตั้งไฟท้ายดีไซน์ใหม่แบบต่อเนื่อง พร้อมสปอยเลอร์เล็กๆเพิ่มมิติให้ดูโฉบเฉี่ยวและมีเอกลักษณ์ เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารคุณจะพบกับบรรยากาศที่อบอุ่นและล้ำสมัยเกินคาดสำหรับรถไซส์เล็ก แผงคอนโซลออกแบบในสไตล์มินิมอลแต่หรูหรา หน้าจอระบบสัมผัสกลางขนาดใหญ่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบสั่งงานด้วยเสียงถูกพัฒนาให้ตอบสนองรวดเร็ว หน้าปัดดิจิทัลแสดงข้อมูลครบถ้วน และวัสดุที่ใช้ในห้องโดยสารแม้จะไม่ถึงระดับพรีเมียมแต่ให้ความรู้สึกคุณภาพดี เบาะนั่งหุ้มหนังสังเคราะห์ทรงสปอร์ต รองรับสรีระได้ดีพื้นที่ภายในจัดสรรอย่างชาญฉลาด ให้ผู้โดยสารทั้งตอนหน้าและตอนหลังรู้สึกสบายแม้จะเป็นรถขนาดกระทัดรัด จุดเด่นอีกอย่างของ BYD Seagull คือเทคโนโลยี EV ล่าสุดจากค่าย BYD ที่เน้นความปลอดภัยและประสิทธิภาพ แบตเตอรี่แบบ Blade Battery รุ่นใหม่ช่วยเพิ่มความมั่นใจเรื่องอายุการใช้งานและการป้องกันความร้อน มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังเพียงพอสำหรับการขับขี่ในเมืองและทางชานเมือง อัตราเร่งตอบสนองทันใจและการควบคุมพวงมาลัยค่อนข้างแม่นยำ เหมาะกับการขับในสภาพการจราจรที่หนาแน่น ระยะทางวิ่งต่อการชาร์จ1ครั้งอยู่ที่ประมาณ 300-400 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับโหมดการขับขี่และสภาพถนน รองรับระบบชาร์จเร็วทำให้การใช้งานในชีวิตประจำวันสะดวกขึ้นมาก สำหรับผู้ที่ชื่นชอบความเงียบ Seagull 2026 ให้ความรู้สึกการขับขี่ที่นุ่มนวล เงียบและมีความเสถียรระบบกันสะเทือนถูกปรับจูนให้ซับแรงกระแทกได้ดี ขับผ่านถนนครุขระหรือเนินลูกคลื่นได้อย่างมั่นใจ ส่วนระบบความปลอดภัยก็ครบถ้วนไม่ว่าจะเป็น ABS EBD ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน กล้องมองรอบคันและเซ็นเซอร์จอดรถที่ช่วยให้ผู้ขับขี่มือใหม่หรือผู้หญิงใช้งานได้ง่ายขึ้น ในด้านของดีไซน์โดยรวม BYD Seagull ถือว่าเป็นรถที่มีเส้นสายที่สะอาด ดูคล้ายรถแนว City Hatchback แต่แฝงความสปอร์ตกระจกบานหน้าและหลังถูกออกแบบให้ลาดรับกับลม ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ทำให้ประหยัดพลังงานมากขึ้นตัวถังสี Aegean Blue หรือสีฟ้าอ่อนเมทัลลิกที่เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้ ช่วยให้ดูโดดเด่นเมื่ออยู่บนท้องถนน และยังมีตัวเลือกสีอื่นที่เข้ากับสไตล์คนเมืองรุ่นใหม่อีกหลายสี เมื่อพูดถึงราคาจำหน่าย BYD Seagull 2026 ตั้งเป้าตลาดในกลุ่มผู้ใช้วัยทำงานและคนรุ่นใหม่ที่ต้องการรถไฟฟ้าราคาประหยัด โดยคาดว่าราคาจะอยู่ในช่วงประมาณ 900,000 ถึง 1 ล้านบาทไทยขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นซึ่งถือว่าเป็นราคาที่แข่งขันได้มากเมื่อเทียบกับคุณสมบัติและเทคโนโลยีที่ให้มา เพราะนอกจากจะได้รถที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้ว ยังได้ดีไซน์และสมรรถนะที่ตอบโจทย์ชีวิตในเมืองครบถ้วน สรุปได้ว่า BYD Seagull 2026 คือหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่เหมาะกับผู้ที่กำลังมองหาความลงตัวระหว่างขนาดกระทัดรัด เทคโนโลยีทันสมัยและราคาที่คุ้มค่าเป็นรถที่ขับง่ายดูดีและประหยัดพลังงานอย่างแท้จริง ใครที่อยากเริ่มต้นเข้าสู่โลกของรถ EV นี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามครับ ขอบคุณที่รับชมและอย่าลืมกดติดตามช่อง EngineAura เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่รุ่นต่อไปครับ